ผมนายธรรมธรงามเยี่ยมจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ตำบลเฉนียงบ้านหนองเต่าตรงนี้เองครับผมจนมาเจอปัญหาสุขภาพของตัวเองระบบเลือดเลือดจางเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอทำให้สมองสั่งการไม่ได้ถึงขั้นเเดินกลางถนนนะครับเหมือนเป็นคนบ้านะครับครับแล้วพูดคนเดียวจนล้มป่วยญาติพี่น้องพาผมส่งโรงพยาบาลสุรินทร์แผนกจิตเวชหมอก็วินิจฉัยแล้วก็ให้ยาผมมาทาน
ค่ะ ค่ะ
ยานอนหลับอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ผมก็นอนทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ
แล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หายเป็นปกติแล้วมาเป็นอีก คราวนี้เต็มหมู่บ้านเลยครับทั้งโดนเดินตะโกนด่าคนนั้นคนนี้
เออหมาย
เหมือนเป็นบ้านะครับ
หมายถึงตัวเราใช่ไหม
ตัวตัวเองก็คือไม่รู้สึกตัวเพราะสมองมันไม่สั่งการแล้ว
อ่า ค่ะ
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอก็เข้าโรงพยาบาลอีกคราวนี้หมอก็วินิจฉัยต่างๆนานาทั้งตรวจเจาะต่อมน้ำเหลืองสันหลังดู
ค่ะ ค่ะ
ดูเชื้อดูอะไรต่างๆก็ให้ยามาทาน ก็ไม่รู้ว่าเป็นยายังไงนะครับก็ผมทานไปแล้วเกิดอาการคันตามตามผิวหนังคันข้างในแต่ไม่ไม่เกิดแผลเกิดอะไรนะครับแล้วก็ลิ้นเป็นฝ้าถึงขั้นหมดสติล้มลงเลยฟื้นมาอีกทีเห็นนอนอยู่บนเตียงในในอาคารสิบสี่แล้วหมอรักษาตรวจดูทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตับไตไส้ผมผมมีหมด ตับอักเสบก็ทานยาเรื่อยๆมาครูชาญยุทธเป็นผู้แนะนำผมครูชาญยุทธรู้จักบริษัท อินดีมาก่อน
ค่ะคุณครูอยู่ไหนคะคุณครูผู้แนะนำค่ะ
คุณครูชาญยุทธขอขอบคุณมากเลยครับเป็นผู้ที่แนะนำให้ผมได้รู้จักบริษัทอินดี
ก็ขอบคุณมาก
นะครับก็ไปเยี่ยมผม
ค่ะ
ผมก็ยัง เริ่มแรกที่ผมมาก็คือผมก็มานั่งนั่งลักษณะนี้เลยครับ
ค่ะ
นั่งก็ใครที่เห็นผมก็คือนั่งหงอยเหงาคนเดียว
เออ
ก็คือได้แต่มาฟังครั้งหนึ่งสองครั้งผมมาฟังตลอดแต่ผมยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทานผลิตภัณฑ์ของอินดีม
ค่ะ เพราะ
เพราะว่ายังไม่กล้าทานคู่กับยาหมอ เห็นพี่ชายผมบอกว่าผมไม่น่ารอด
อ๋อ
ถึงขั้นไม่น่ารอดเลยนะครับจากน้ำหนักผมเจ็ดสิบกิโลก่อนที่ผมเป็นน้ำหนักลดยี่สิบกิโล
อืม
เหลืออยู่ห้าสิบกิโลตัวดำไหมเลยนะ
แล้วแล้วพี่มีโอกาสได้ตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์เราตอนไหน
คุณครูชาญยุทธให้ให้ผลิตภัณฑ์ผมสามตัวไปลองทานดูผมกล้าผมกล้าทานก็คือไฟเบอร์
ตัวไหน อ่าไฟเบอร์ก่อนคือตัวนี้
นะครับไฟเบอร์ก่อนนะครับก็คือผมล้างลำไส้ก่อน
อ่า
ผลดีของไฟเบอร์ก็คือในเรื่องของขับถ่ายมาเป็นเวลามากครับมันมาเหมือนเหมือนมาออกหมดเลยแล้วมันก็ไม่ปวดบิดไม่ปวดอะไรมันถ่ายคล่องนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำมันงาดำที่ผมเป็นนะผมเหนื่อยหอบมากครับผมเดินระยะทางสิบเมตร
อืม
เหนื่อยเดินไม่เดินไม่ไหวจริงๆนะครับเออแล้วก็ต้องนั่งต้องหยุดพัก
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเอ่อ จี อาร์ เอ็กซ์ ครับผมทานสามตัวนี้ผมก็ได้ทานเรื่อยมาเป็นเวลาระยะเวลาเดือนสองเดือนหลังทานที่เห็นเด่นชัดก็คืออาการเหนื่อยหอบผมไม่มีเลยล่าสุดเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมนี้หมอนัดครั้งสุดตรวจเช็คดูอาการหมอถึงขั้น
อ่า
yes กับผมเลยนะครับทั้ง
ฮะ
ค่าหมอดีใจที่ ผมเป็นคนไข้ของหมอหมอดีใจเพราะว่า
เอ้ยชั่วเลย
ตรวจค่าเลือดเข้าไปเอ็กซเรย์ปอดอะไรต่ออะไรก็คือมีค่าเท่ากับศูนย์หมดนะครับก็คือค่า
อ่ะมีค่าค่าเข้ากับศูนย์หมายความว่า
หมายถึงว่ามันไม่มันไม่เจออะไรแล้วนี้นะครับ
มันดีแล้ว
มันดีแล้วตับมันก็ปกติ
มันไม่เหลืออะไรแล้วเออ เออปรับปกติ
นะครับแล้วก็ไตก็ปกติ
โหอืม
แล้วที่ที่เห็นเด่นชัดก็คือชาวบ้านบอกว่าหน้าตาผมสดชื่นขึ้นมีเลือดขึ้นอย่างนี้นะครับ
ใช่ มีเลือดมี
ผมจึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ถือว่าผลิตภัณฑ์ของ IDM นี้ตอบโจทย์ผมจริงๆขอแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตัวเองนี้ให้แก่ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบกันครับขอขอบคุณมากครับ
ออกไป โอ้ สุดยอดขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ น่ารักมากๆเลย